สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมต้อมนิรันดร์นะครับ
ผมโตโต้อภิวันครับผม
เราสองคนเป็นพระเอกลิเกด้วยครับ
ครับผมแล้วก็นอกจากผลงานลิเกแล้วเรายังมีผลงานในวงการบันเทิงด้วยนะครับผมทั้งเรื่องของเพลงแล้วก็ภาพยนตร์หรือว่าละครต่างๆมากมายครับผม
ซึ่งหลายต่อหลายคนก็คงที่จะพอรู้จักนะครับโปรไฟล์ของเราทั้งสองคนแล้วสำหรับเราสองคนพี่น้องนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ครับเราสองคนพี่น้องมีสิ่งดีๆมานำเสนอสำหรับเทรนด์รักสุขภาพในปัจจุบันนี้ครับ
ครับผมเรียกว่าเอาสิ่งดีๆที่เราได้กินเนี่ยมาบอกต่อทุกคนนั่นเองครับไม่ใช่อะไรเลยครับนี่ครับ มิวส์คอฟฟี่ นะครับผมเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนั่นเอง
ถูกต้องครับสำหรับกาแฟนี้นะครับเป็นกาแฟที่มีคาเฟอีนต่ำนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำตาลและยังมีส่วนผสมที่มีประโยชน์มากมายครับ
ครับผม ครับผมก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนหันมาทานกาแฟเยอะขึ้นเพราะว่าไหนจะคนทำงานด้วยอะไรด้วยขนาดวัยอย่างเราก็เริ่มมาทานกาแฟแล้วแต่ว่าทานกาแฟยังไงให้ได้สุขภาพก็ต้องนี่เลยครับ มิวส์คอฟฟี่ ครับผมเป็นกาแฟสำหรับคนที่รักสุขภาพเนี่ยเพราะว่ามีส่วนผสมของรังนกนะครับถั่งเช่าแล้วก็สมุนไพรถึง 25 ชนิดเลย
ครับผมแล้วก็ยังใช้ครีมจากถั่วเหลืองด้วยนะครับ
ครับผม
ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ
ครับผม
และกาแฟนี้นะครับเหมาะกับคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุด้วย
ถูกต้อง
นะครับซึ่งกาแฟนี้มีสารสกัดต่างๆที่จะไปช่วยเรื่องข้อเข่านะครับแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับเบาหวานความดันนะครับ
ครับ ถูกต้อง หรือไขมันส่วนเกินอะไรนี้สามารถช่วยได้หมดเลยแต่พอรู้อย่างนี้แล้วว่าเป็นกาแฟรักสุขภาพบางคนก็จะบอกว่ารสชาติมันจะไม่เหมือนกาแฟทั่วไป
จะดื่มยาก
อาจจะไม่อร่อยอะไร
ครับ
บอกเลยว่า Muse Coffee เนี่ยทั้งหอมแล้วก็อร่อยมากเพราะว่าเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะครับแล้วก็คาเฟอีนต่ำอย่างที่พี่ต้อมบอกนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำตาลแต่ยังใช้ครีมจากถั่วเหลืองอีกด้วยบอกเลยว่ารักสุขภาพจริงๆครับผมและนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ครับที่ช่วยบำรุงข้อเข่านะครับแล้วก็บำรุงร่างกายไปในตัวด้วยนะครับ
ส่วนผสมทุกอย่างที่อยู่ในกาแฟมิลค์คอฟฟี่นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นครับ
ครับผม ถูกต้อง
ยังไงก็เหมาะกับผู้สูงอายุแต่ไม่ใช่ผู้สูงอายุอย่างเดียวนะครับ
ครับ
วัยอย่างเราสองคนนะครับก็ต้องหันดูแลสุขภาพถ้าจะเลือกดื่มกาแฟก็ต้องเลือกดื่มกาแฟมิลค์คอฟฟี่นี่เลยครับ
ใช่ครับแล้วก็คนปัจจุบันเนี่ยหันมาเล่นโซเชียลเยอะขึ้นคือสายตาใช้ทำงานหนักเรียกว่าอย่างนั้นทั้งมือถือทั้งหน้าจอคอมหน้าจอทีวีอะไรอย่างนี้ Muse Coffee ก็ช่วยได้เพราะว่ามีสารสกัดจากโกจิเบอรี่แล้วก็สารสกัดจากดาวเรืองสามารถช่วยคุณได้แน่นอน
คือพูดง่ายๆเลยว่าดื่มกาแฟมิลค์คอฟฟี่นี้ครับได้ประโยชน์สารสกัดเต็มรูปแบบเลยครับ
ต้องยังไงก็ต้องฝาก Muse Coffee ไว้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าเห็นกล่องนี้เนี่ยคุ้มมากนะครับ1กล่องมีข้างในถึง10ซองเลยนะครับผมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมราคาเพียงแค่
295 บาท
295 บาท เก็บเงินปลายทางไม่ต้องจ่ายเพิ่มด้วยนะครับยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วย ได้กินกาแฟแล้วก็รักสุขภาพต้อง Muse Coffee เลยครับ
นึกถึงกาแฟนึกถึงเราสองคนต้อมโตโต้ที่มีกาแฟเพื่อสุขภาพมานำเสนอต้องกาแฟมิวคอฟฟี่ครับ
Muse Coffee